ภาษาไทยพาเพลินโดยพี่ไทยขอรับ
สวัสดีครับพี่ไทย
สวัสดีค่ะพี่ไทย
สวัสดีขอรับน้องๆ
พี่ไทยคะ วันนี้เปียมีเรื่องน่ารู้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอเปีย
ประวัติความเป็นมาของบทละครพูดคำกลอนเรื่องพระร่วงไงละจุก
เล่ามาเลยขอรับเปีย เพื่อนๆของเปียจะได้ฟังด้วยกัน
ค่ะพี่ไทยความเป็นมาของเรื่องนี้มีอยู่ว่า บทละครพูดคำกลอนเรื่องพระร่วงเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงแก้ไขดัดแปลงมาจากบทละครร้องเรื่องพระร่วงโดยนำเค้าเรื่องมาจากพงศาวดารทางเหนือวัตถุประสงค์ในการแต่งเพื่อให้บรรดาสมาชิกเสือป่ารักษาดินแดนแสดงละครซึ่งในการแสดงละครนั้นพระองค์ทรงประดิษฐ์เครื่องแต่งกายของตัวละครด้วยพระองค์เองให้เป็นแบบการแต่งกายของชาวละโวในสมัยก่อนกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเพื่อให้การแสดงมีความสมจริงนอกจากวัตถุประสงค์เพื่อความบันเทิงแล้วบทพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความรักชาติบ้านเมืองของคนไทยในสมัยอดีตอันเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนในปัจจุบันอีกด้วย
โอ้โห เปียรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็อยู่ในหนังสือภาษาไทยนั่นแหละจุกแต่เอ๊ะพี่ไทยคะเปียยังอ่านไม่ถึงเรื่องย่อของพระร่วงเลยพี่ไทยช่วยเล่าให้ฟังบ้างนะคะ
ได้ขอรับ เอ ว่าแต่วันนี้กระดานวิเศษหายไปไหนนะ นั่นไง มัวไปไถลอยู่ละสิ กระดานวิเศษช่วยขึ้นเรื่องย่อตามที่พี่ไทยเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะขอรับ เรื่องพระร่วงเป็นบทละครที่แสดงให้เห็นถึงความรักชาติของคนไทย ในสมัยที่ขอมเข้ามาครอบครองดินแดนไทย ซึ่งแต่ก่อนเรียกว่าสุวรรณภูมิโดยกล่าวถึงความเฉลียวฉลาดของพระร่วงเจ้าเมืองละโว ลพบุรีที่ได้คิดทำฉลอมชัญญาให้สามารถบรรจุน้ำจากทะเลสาบชุบศรไปส่งสวยให้แก่เมืองขอมได้สำเร็จและพระร่วงยังปลุกใจให้คนไทยรักชาติทำการแข็งเมืองต่อขอมเพื่อให้พ้นจากการปกครองของขอม ฝ่ายขอมเมื่อรู้ถึงความเฉลียวฉลาดของพระร่วงก็เกรงว่าจะเป็นภัยแก่เมืองของตนจึงส่งทหารมาจับตัวพระร่วง พระร่วงเกรงว่าชาวละโวจะเดือดร้อนจึงหนีไปกรุงสุโขทัยโดยวางแผนให้นายมั่นซึ่งเป็นพรานป่าถูกทหารขอมจับและให้บอกว่าตนหนีไปกรุงสุโขทัยแล้วเมื่อเป็นไปตามแผนที่วางไว้พญาเดโช หนึ่งในทหารที่ขอมส่งมาจึงปลอมตัวเป็นคนไทยไปจับตัวพระร่วงที่กรุงสุโขทัยซึ่งเนื้อหาตอนที่จะนำมาให้เรียนนี้เป็นตอนที่พญาเดโชตามพระร่วงไปถึงกรุงสุโขทัยแล้วถูกลูกศิษย์วัดจับตัวได้จนถึงพระร่วงได้ขึ้นครองกรุงสุโขทัย จบแล้วขอรับพี่ไทยอยากรู้จังว่าจุกเปียและน้องๆตั้งใจฟังกันหรือเปล่า
ตั้งใจสิคะพี่ไทย
จุกก็ตั้งใจครับ
ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์แรกของเรื่องย่อพระร่วงคืออะไรขอรับ
เอ่อ เริ่มจากขอมครอบครองแผ่นดินไทยใช่ไหมครับ
จุกเก่งมากขอรับเหตุการณ์ต่อมาเล่าขอรับ
เปียไม่แน่ใจนะคะ ใช่ตอนที่พระร่วงปลุกใจคนไทยให้รักชาติ แล้วต่อมาก็หนีไปอยู่สุโขทัยหรือเปล่าคะ
นี่แหละครับเหตุการณ์ที่สองและสามแล้วจำอะไรได้อีกขอรับ
จุกจำได้ครับว่าตอนสุดท้ายพระร่วงได้ขึ้นครองกรุงสุโขทัย เอ แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นจุกจำไม่ได้ครับ
อืม น่าจะใช่ตอนที่พระยาเดโชปลอมตัวเป็นคนไทยนะจุก
ใช่แล้วขอรับที่เปียบอกเป็นเหตุการณ์ที่สี่ส่วนเหตุการณ์สุดท้ายก็ที่จุกบอกนั่นแหละขอรับชื่นใจจริงๆขอรับจุกกับเปียตั้งใจฟังอย่างนี้แล้วน้องๆล่ะขอรับถ้าตั้งใจฟังต้องลำดับเหตุการณ์เรื่องพระร่วงนี้ได้แน่นอนวันนี้ได้ฟังเรื่องสนุกๆไปแล้วภาษาไทยพาเพลินโดยพี่ไทยกระดานวิเศษจุกและเปียขอลานะขอรับสวัสดีขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ